ตอนนี้มงคลของเราก็กินหญ้าอยู่นะคะ ตัดหญ้ามาให้น้องมงคลกินวันนี้กินหญ้าก่อนนะคะสับปะรดคอยกินตอนเช้านะคะ น้องมงคล รูปหล่อเสียงหวานนะคะ สวัสดีทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลของเรานะคะ วันนี้ก็ ตะวันจะตกดินแล้วนะคะ สวยตะวันจะตกดินแดดกำลัง ตะวันจะตกดินแล้วแต่แดดร้อนจ้าเมื่อกลางวันก็ฝนตกนะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตกแรงมากเลยนะคะพัทยาเมื่อกลางวันนะคะ ฟ้าก็ร้องเมื่อกลางวันฟ้าก็ร้อง เป็นครามไปหมดเลยนะคะ เธอมงคลเธอไม่สวัสดีเลยนะได้กินหญ้าเธอไม่สวัสดีเลยนะคะเฉยเลยนะคะมงคลเนี่ย ได้กินหญ้าแล้วไม่ยอมสวัสดี ถ้าเห็นยายถือสับปะรดมาสวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะคะ ถ้าไม่โยนให้ก็ไม่เลิกสวัสดีเลยพอให้สับปะรดก็สวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สาวๆกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ อ้าวได้กินหญ้าแล้วก็ไม่มีคำสวัสดีเลยนะ แม่กินเอากินเอาไม่ยอมสวัสดีเลยมงคล เธอทำไมเปลี่ยนไปมงคลไม่ยอมสวัสดีเลย กัดหญ้ากินอย่างเดียวกรุบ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 อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะหญ้าของน้องทรัพย์มงคลกรอบมากเลย น่าสวยมากเลยนะคะ น้องใบเฟิร์นนะคะใบเฟิร์นนะคะหายไปแล้ว ก็มาดูทรัพย์มงคลของเรากินหญ้าต่อนะคะกินหญ้าต่อไปนะคะ ฝากแม่ใจดีและแม่เอ็กซ์ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพของท่านด้วยนะคะ ตอนนี้วิกฤตโควิดก็ระบาดมากเลยนะคะ ยุงก็กัด ยุงกัดแล้วนะคะยุงกัดยายมันค่ำแล้วยุงก็เริ่มจะกัดแล้วนะคะ อ้าวปัดยุงแล้วน้องมงคลสงสัยยุงกัดเขาเขาก็เอาหญ้าไปปัดแล้วนะคะเดี๋ยวก็กินดังกรบกรบเลยนะคะอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลโอ้ยุง ปัดและปัดยุงและ ตอนเย็นยุงเยอะมากเลยนะคะ ใกล้จะค่ำแล้วยุงก็เยอะนะคะในป่า ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งต่อๆด้วยนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ ตอนเย็นก็พบกับน้องทรัพย์มงคลแค่นี้นะคะคงจะไม่ได้สวัสดีนะคะขี้โกงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณมากนะคะ ตอนเช้าพบกับทรัพย์มงคลใหม่นะคะสวัสดีค่ะ